ใครอยู่ข้างนอกนะ
พิธีฮันดีและเห็นหน้าของฉันพังยับ ฉันจะไม่ยอมให้งานแต่งอีกห้าวันของฉันต้องพังลงไป แต่ว่าตอนนี้ฉันขอจัดงานศพของแกก่อนก็แล้วกันนะปราเกีย เธอน่ะทำร้ายจิตใจฉันดีนัก ฉันคนนี้จะเผาแกด้วยน้ำมันนี่แหละ แล้วต่อไปนี้จะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่ฉันจะมีชัยชนะ เหนือคนอย่างแก
เดี๋ยวเราค่อยคุยกันต่อในการประชุมครั้งหน้านะ ตอนนี้สนุกกับปาร์ตี้กันก่อนดีกว่า
ใช่แล้วครับ จนกว่าจะถึงตอนนั้นหวังว่าอัลบั้มจะเป็นรูปเป็นร่างนะครับ
ยังไงนัดหมายกับปราเกียร์แล้วกันนะครับ สัปดาห์หน้าดีไหม โอเค
เออดีค่ะ ว่าแต่เธอไปไหนแล้วล่ะคะ จะได้นัดกันเลย
ชัวร์เออ เมื่อกี้เห็นอยู่แถวนี้ เออเธออยู่กับคุณย่า คุณเห็นบ้างไหม เธอให้เรารอตรงนี้ แล้วทำไมยังไม่มา ไม่ได้อยู่กับคุณย่าด้วย
โอ้โอ้
โอ้เออโทษที
ฉันเองพี่ มีอะไรหรือเปล่า
อาเลียเห็นปราเกียร์บ้างไหม
ทำไมต้องถามหาเธอตลอดเนี่ยฮะ
อาเลียนี่เรื่องสำคัญ
ฉันไม่เข้าใจจริงๆนะว่าใครเป็นเลขาใครเป็นนายจ้างกันแน่นะฉันหมายถึงเธอคือคนที่พี่ต้องตามหาไม่ใช่ให้พี่เป็นฝ่ายตามหาเธอนะแล้วแบบนี้จะมีประโยชน์อะไรกันเล่า เออที่ฉันอยากจะบอกก็คือตอนนี้ที่บ้านมีปาร์ตี้มันจะดีกว่าถ้าพี่ตามหาธนุว่าที่เจ้าสาวของพี่นะอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าพี่เอาแต่อยู่แต่กับปราเกียร์แทนที่จะเป็นธนุใครเห็นเข้าบ่อยๆต้องเอาไปนินทาแน่
อาเลียพี่จะลงตารางนัดกับบริษัทดนตรี พี่ถึงถามหาเลขา แล้วปราเกียร์เนี่ยคือเลขา อย่าว่าแต่ปราเกียร์เลยแม้แต่ตอนเนี้ยธนุหายไปไหน พี่ยังไม่เห็นเธอเลย
หมายความว่าธนุกับปราเกียร์อาจจะทะเลาะกันอยู่ก็ได้
งั้นไปหาก่อนนะ
ไปหาธนุเหรอ
ปราเกียร์น่ะ
ประตูมันถูกล็อกจากข้างนอก ใครก็ได้ ได้ยินไหมคะ ประตูถูกล็อกจากข้างนอกนะคะ ขอละ เออใครก็ได้ ช่วย ช่วยทีนะคะ ประตูมันล็อกได้ยังไงเนี่ย มือถือก็อยู่กับคุณย่าอินดูซะด้วย
พยายามให้หนักที่สุดไปเลยปราเกีย เพราะยังไงก็ไม่มีใครได้ยินแกหรอกนะ ฉันจับแกได้ในครั้งนี้ ฉันคนนี้จะไม่มีทางปล่อยแกไปไหนอีกแน่นอน
ประตูถูกล็อกจากข้างนอกแบบนี้ก็หมายความว่า ต้องเป็นฝีมือใครสักคนแน่ หรือว่าคนทำจะเป็นอาบีนะ รอให้ฉันเข้ามาแล้วก็ล็อกขังฉันเอาไว้ ใช่แล้ว ต้องเป็นเขาแน่เลย เขาทำอะไรแปลกๆตั้งแต่เครื่องดื่มพิเศษสำหรับคนพิเศษแล้ว จะต้องเป็นฝีมือเขาแน่ๆเลยล่ะ เอาล่ะฟังนะ ฉันรู้ว่าฝีมือใคร เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะคะ อาบี เราต้องใช้ครัวทำอาหารไปเสิร์ฟแขกนะ ถ้าคุณไม่ปล่อยฉันเนี่ย ปาร์ตี้ต้องเละแน่เลย เลิกเล่นได้แล้วได้ยินไหม เปิดสักทีสิคะ
ยังมีหน้ามาคิดว่าฉันเป็นอาบีอีก จะตายอยู่แล้วยังไม่รู้สึกตัวอีก ไม่เป็นไร ฉันจะปล่อยให้แกสั่งเสียก็แล้วกันนะ อยากจะพูดอะไรก็เชิญเลย ถ้าแกไม่มัวเอาแต่ร้องหาเขา ฉันก็คือไม่ต้องหึงแบบนี้ แกน่ะทำตัวเองทั้งนั้น สมควรแล้วที่จะถูกฉันเผาใช้ไม้ขีดไฟนี่แหละ ล้าสมัย เข้ากับคนอย่างแกพอดีเลยปราเกีย
นี่อาบี คุณอยากแสดงความรู้สึกกับฉันใช่หรือเปล่าล่ะ เราจะคุยกันได้ยังไงล่ะคะ ถ้าคุณไม่เปิดประตูน่ะ อาบี พอได้แล้วนะ เปิดประตูสักทีสิคะ ฉันขอร้องละ ได้โปรด เปิดประตูให้ฉันทีนะ
ปราเกีย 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 ปราเกียอยู่ในนี้ไหม ปราเกีย
ธนุเออ เออ อาเลียเองเหรอ ก็ฉันน่ะสิ ทำไม เออเปล่า ไม่มีอะไร เธอคิดอะไรอยู่ฮะ บอกฉันสิ ฉันขังปลาเกียไว้ในห้องครัวนะสิ เพื่ออะไร เธอบ้าไปแล้วหรือไงจากนั้น
แล้วเหรอ
ฉันก็เทน้ำมันไว้ข้างนอก แล้วฉันก็จุดไฟ พูดอะไรแบบนั้นเหรอ เธอคิดได้ยังไง เผาบ้านที่ตัวเองอยู่เนี่ยนะ หยุดคิดซะ นี่รู้อะไรไหม ถ้าเธอทำจริง มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ ฉันไปเลย นี่อย่าตื่นตัวไปหน่อยเลย ฉันจะเผาแค่ห้องครัวไม่ใช่ทั้งบ้าน และพอไฟไหม้ทุกคนน่ะก็จะอพยพหนีตาย ยกเว้นนางปลาเกียร์คนเดียว เพราะมันน่ะจะถูกย่างสดในครัว และทั้งหมดที่ฉันพูด ไม่ใช่แค่ความคิด ฉันทำลงไปเรียบร้อยแล้ว เธอทำก็บ้ามากแล้วนะ เผาห้องเดียวก็ลามไปทั่วห้องอยู่ดีเลยฉันมันบ้า
ใช่
แต่ปลาเกียร์น่ะมันหาเรื่องอีนี่นา มันทำให้ฉันโกรธ มันต้องชดใช้นะอาเลีย นี่เธอจะทำแบบนั้นไม่ได้
เออคุณครับเออไฟไหม้ครัวครับ
ไม่ ไม่ใช่อาบีแล้วล่ะ ถ้าเป็นเขา เขาคงไม่ขังเรานานขนาดนี้ แล้วจะเป็นใครไปได้อีกนะ หรือว่า มันจะแค่ล็อกโดยไม่ตั้งใจ เพราะเข้าใจว่าไม่มีคนอยู่ในนี้ มีใครอยู่ไหมคะ เออช่วยด้วยค่ะ ช่วย ช่วยฉันด้วยนะคะ ใครอยู่ข้างนอกนั่นน่ะ เปิดประตูสิ ควันไฟ ควันไฟมาจากไหน ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เออคุณย่าครับ
ว่าไงจ๊ะ
เห็นปราเกียร์ไหมครับ เมื่อกี้เธออยู่กับคุณย่า
แต่ว่าตอนนี้เธอไม่อยู่แล้วนะ
เธอบอกไหมว่าไปไหน หรือว่าเธอกลับบ้านไปแล้ว
เธอจะกลับโดยไม่บอกได้ยังไงกันล่ะ
เธอคงจะเข้าห้องน้ำอยู่ละมั้งอาบี
ไม่ครับคุณย่าผมไปหาที่ห้องน้ำแล้ว ผมเรียกเธอก็ไม่ขานตอบเลย
แล้วโทรไปหาหรือยัง
เออยัง
งั้นก็โทรซะสิ
โอ้ โอ้ใช่แล้วอาบีมือถือของปราเกียร์อยู่นี่นะเธอคงอยู่แถวนี้แหละ นี่หาทั่วบ้านหรือยังเหรอฮะ
โอ้โห
เออ พระเจ้า พี่อาบี พี่รัฐ คุณลุง
เสียงอาเลียนี่นะ เกิดอะไรขึ้น
ไฟกำลังไหม้ครัวนะสิพี่
ไฟไหม้เหรอแบบได้ยังไงเนี่ย
พี่อย่าไปเลยนะอย่าไป
อาบียะ
พี่รีบหนี
นี่รีบดับก่อนที่จะ
นี่ต้องเข้าไปหยุดแล้วอ่ะ
รีบหนีก่อน
ลามทั่วบ้านนะ
ต้องเข้าไปนี่ไปดับไฟอ่ะ
เถอะนะ
มีใครอยู่ไหม
เร็วเข้า
อพยพคนออกจากบ้านแล้วเร็ว
โอ้ได้ได้ได้ไปเร็วไป
ไฟไหม้ได้ยังไงเนี่ย โถ่เฮ้ย
พี่คะควันมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย
อ่ะ อ่ะเออ
มีใครอยู่ไหมคะข้างนอกนั่น ช่วยด้วยค่ะ
เออคุณย่า
อ่ะฮะ
โอ้
รีบออกไปที่สวนก่อนครับไฟไหม้แล้ว
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนาะ
ฮะว่าไงนะ
คุณย่าไฟกำลังไหม้บ้านอย่าเพิ่งถามนะ
โอ้พระเจ้าไฟไหม้ได้ยังไงเนี่ย
ไว้ค่อยคุยนะครับรีบหนีก่อนนะ
เออแล้วปราเกียล่ะปราเกียอยู่ไหน
โอ้ใช่แล้วปลาเกียร์ล่ะเธอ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 อยู่ที่ไหนเนาะ
เดี๋ยวผมไปหาเธอเองครับรีบ
โอ้
ปราเกีย
ไปก่อนเถอะไปไปเร็ว
โอ้เร็วเข้ากับพี่
เออปรา
เร็ว
เร็วเข้า
เกีย
ไป
เร็วเข้าไปได้
ไป
เออปรา
พี่
แล้ว
เกีย
รัฐอพยพทุกคนเลยนะ พี่รัฐ
โอ้
ฝากเอาทุกคนออกไปด้วย
ฉันไม่เข้าใจว่าปราเกียร์โชคดีหรือว่าธนุโชคร้ายกันแน่นะ ทุกครั้งที่วางแผนฆ่ามันอาบี ต้องช่วยมันไว้ได้ตลอดเลย แต่มันไม่ใช่ครั้งนี้ ฉันจะไม่ปล่อยให้พี่ไปช่วยมันเด็ดขาด
ไม่อยากเชื่อพวกคุณยังอยู่อีกรีบออกไปซิออกไปเร็วเห็นอยู่ว่าไฟไหม้อะไปเร็ว
โอ้โอ้ครับครับครับ
อาบีอาบีไฟไหม้ได้ยังไงกันนะคะเอออาบี
ไว้คุยที่หลังนะ เร็วรีบออกไปออกไปก่อนเร็ว
เออฉันไปโดยไม่มีคุณไม่ได้นะคุณมากับฉันเถอะนะคะ
เร็ว
ไปด้วยกันนะ
ไปรอข้างนอกนะไป
อ๋ออ๋อ โอ้พระเจ้า
ธนุ เออเออธนุไม่เป็นไรนะ
เออเลือดเธอออกนะดูสิเยอะแยะไปหมดเลย
ทุกคนออกไปแล้วอาเลียพาธนุไปข้างนอกเดี๋ยวพี่ตามไปไปเข้าเร็ว
ฉันพาเธอไปไม่ไหวพี่ต้องช่วยฉันด้วยสิ
โถ่เอ้ยทำไมไม่เข้าใจเนี่ยไฟจะไหม้บ้าน
ในนี้ก็มีคนช่วยแล้วแต่เธอต้องการให้พี่ช่วยจริงๆนะพี่
ฉันฉันไม่รู้ฉันจะเดินไหวไหมอ่ะอ๋อ
อืม
พระเจ้าคะอย่าทำแบบนี้กับฉันเลยนะคะ อาบีกำลังจะสารภาพความรู้สึกกับฉันอยู่แล้วเชียว ใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยที ใครก็ได้
นี่พี่เร็วสิ
นี่คุณเข้ามาทำไมเนี่ย
ฉันลืมมือถือไว้ในนั้นนะคะ
เอาชีวิตให้รอดก่อนเถอะน่าออกไปแล้ว
ไปสิบ้าหรือเปล่าเนี่ย
พี่รัฐเออคือธนุเจ็บขานะเดินไม่ได้ช่วยพาเธอไปทีเดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในโอเค
แต่ว่าอาบีพูดอะไรอย่างนั้นกับพี่ธนุเป็นความรับผิดชอบของพี่เนาะ
นี่ครอบครัวผมจะรับผิดชอบธนุเองมันไม่สำคัญว่าใครจะช่วยนะรีบไปเร็วไป
พี่ก็ไปสิจะเข้าไปอีกทำไมกันเล่า
อาเลียมีคนติดในนั้นมันเป็นความรับผิดชอบของพี่ต้องช่วยพวกเขาทำได้สักอย่างสิพี่รัฐพาพวกเขาไปที่สวนก่อนแล้วก็เร่งรถดับเพลิงด้วยเออผมจะไปดูมีใครติดอยู่อีกไหมนะ ปราเกียอาจเป็นหนึ่งในนั้นเออผมไม่รู้เธออยู่ไหนอะรีบไปเร็ว
เออพี่คะเออแต่ว่าแต่
ปราเกีย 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 ปราเกียโรบินทำไมยังอยู่อีกอะ
ผมผมไปใช้ห้องน้ำมาครับ
มีคนหรือเปล่า
ไม่มีแล้วครับ
รีบออกไปซิ
แต่ว่า
ฉันบอกให้ออกไป ไปซิ เธอไม่อยู่ที่นี่แล้วอยู่ที่ไหนเนี่ย ไม่นะ มันต้องไม่เป็นแบบนี้สิ คนเราอาจหาเรื่องใส่ตัวบ่อยๆแต่ปราเกียไม่หามันกลับเข้ามาเองเธอมักบังเอิญเจอเรื่องร้ายๆอุบัติเหตุครั้งนี้เธออาจจะเป็นเหยื่ออีกก็ได้อะ ฟุเก้ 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 ฟุเก้
นั่นเสียงอาบีเขากำลังเรียกหาฉัน
ฟุกี้อยู่ไหนอะ
ช่วยด้วย ช่วยอ้อ
ไฟลุกลามอย่างรวดเร็วเลย มีหน้าถึงมีควันเยอะ
ได้ยินไหม ฉันอยู่ในครัวนะ
ปราเกียคุณอยู่ไหน
ได้ยินใช่ไหมคะ ฉันฉันอยู่ในครัวมันล็อกจากข้างนอกช่วยฉันด้วย
ครัวเหรอ
อาบี ได้ได้ยินใช่ไหมคะ ฉันออกไปไม่ได้
ผมได้ยินคุณแล้ว จะทำยังไงถึงเข้าไปได้ ไฟลามไวขนาดนี้ เราเราควรจะรอรถดับเพลิงไหมเนี่ยไม่ได้ถ้าเรานานกว่านี้ปรากิจทนไม่ไหวจะเสี่ยงไม่ได้ ต้องต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ฟุกี้รอก่อนนะผมกำลังไป ผมกำลังไป
เสียงเขาเงียบไปแล้ว เขาออกไปแล้วงั้นเหรอ เขาจะกลับมาไหม หรือว่าทั้งหมดนั่นเราหูแว่วไปเอง
ธนุดูแลตัวเองด้วยนะพ่อเข้าไปเถอะ
รัฐ
นี่ดู
รัฐ
อะไรเนี่ย
อาบีกับปราเกียล่ะ
อาบีอยู่ข้างในครับเขาจะพาปราเกียออกมา
เขาอยู่คนเดียวเหรอเออฉันจะไปช่วยเขา
ไม่ได้นะครับคุณแม่รัฐ เร่งรถดับเพลิงที
ครับ
เราเรียกรถดับเพลิงแล้วพวกเขาต้องอยู่ระหว่างทางแน่นอน แต่ว่าไฟมันไหม้ได้ยังไงกันนะเนี่ยฮะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อีกช่างมาเถอะนะ รถดับเพลิงมาเมื่อไหร่พวกเขาก็ตรวจสอบได้ว่าเกิดขึ้นได้ยังไง พาแม่ไปพักก่อน
ค่ะคุณแม่ไม่ต้องกังวลนะคะไปกันเถอะเร็วเข้าเร็วเร็ว
ปราเกีย
ดีแล้วถ้าคลุมตัวเองด้วยผ้าชุ่มน้ำเราก็จะไม่ถูกไฟไหม้ ฟุกเก้ ฟุกเก้ผมมาแล้ว ฟุกเก้ จะทำได้หรือเปล่าเราไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน แต่ว่าเราต้องปกป้องเธอเธอติดในนั้นคนเดียวต้องช่วยออกมา อ๋อ ฟุกเก้ ไฟไม่ได้ไหม้ประตูนี่ ทำไมถึงออกมาไม่ได้ล่ะ ใช่แล้วมาล็อกจากข้างนอกนั่นคือสาเหตุ อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ
ใครอยู่ข้างนอกเด้อ ฉันฉันฉันถามว่าใครอยู่ข้างนอกนั่น
อ้อ อ้อ อ้อ
ใครนะ ฉันจะถามเป็นครั้งสุดท้ายนะ คุณเป็นใครนะอย่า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 เข้ามาใกล้ฉันนะฉันบอกว่าอย่าเข้ามาฉันฉันฉันนี่คุณอย่าเข้ามานะ ถ้าถ้าไม่ออกมาฉันฟ้าจริงๆด้วย นี่ฉันฟ้าจริงๆนะนี่คุณคุณคุณเป็นใครกันเหรอ นี่อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะนี่ฉันเตือนแล้วนะนี่คุณนี่
หยุดโวยวายได้แล้ว ผมเอง คุณร้องให้ผมช่วย ผมก็เข้ามาแล้วไงรีบออกไปเร็ว
คุณมาช่วยฉันอย่างนั้นเหรอ
เปล่ามั้งผมคงมาหาของกินแต่ดูเหมือนว่าจะไม่หมดแล้วอ่ะนะ
นี่คุณไปกันเถอะ
ใช่จะรออะไรเล่าไป
ไฟไหม้เต็มไปหมดเลย
เราต้องผ่านไปได้
ไปกันเถอะ
อย่าเพิ่งเลย
เราควรออกไปก่อนที่จะออกไปไม่ได้นะคะเรา
โอ้บ้าจริง
ฮะ
ทำไมไม่รีบบอกเราไปเร็วไป
นี่คุณตรงนั้นมีไฟนะอย่าไปตรงนั้นสิกลับมาก่อน
โอ้ อ้อ
เราจะออกไปได้ยังไงกันล่ะเนี่ย อ้า
อ้อโถ่เฮ้ย
อ้า คุณเป็นยังไงบ้างฮะเราจะออกไปได้ยังไงกันล่ะเนี่ย
โอ้ ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
เอออาบี
อ๋อ ขำอะไรเจอความร้อนจนสมองสุกไปแล้วหรือยังไงเนี่ยฮะ
ไม่ใช่สมองฉันนะหน้าคุณต่างหากแล้ว
หน้าผมโดนไหม้งั้นเหรอโอ้ไม่นะ
นี่มันไม่ได้ไหม้แต่ว่าดูนี่สิ
เฮ้ยมือดำนี่ โถ่กระจกอยู่ไหนเนี่ยกระจกอะ
นี่รอเดี๋ยวนะ ดูนี่สิ
โอ้ไม่ หมดหล่อกันพอดี
นี่
ฮะ
พอแล้ว ฉันเช็ดให้นิ่งๆนะ
นี่เดี๋ยวก่อน
นี่อย่าทำอย่างนั้นมันยิ่งทำให้คุณเลอะไปใหญ่นะ
ไม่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  อืมอืมพอแล้ว
ฉันทำให้อยู่นิ่งๆสิอยู่นิ่งๆสิคะนี่ฉันบอกให้อยู่นิ่งๆไงแล้วนี่นิ่งๆนะ
อ๋อ เฮ้ย โถเฮ้ยเสียหล่อหมด